โอเคครับ ครับ กลับมาพบกับผมวัน OnlyB นะครับผม แหมพูดแล้วดูเขินๆยังไงไม่ถูกเลยมาพูดในไลฟ์ <laughs> ก็คือว่าวันนี้นะครับเราจะมาดูเซตที่เป็นเขาเรียกว่าNutcracker no cooldown นะครับ Nutcracker no cooldown นะ อ่ะเดี๋ยวจะออกมาให้ดูนะครับว่ามีตัวอะไรบ้าง เราก็ต้องใช้อะไรบ้างนะครับ คือหลักๆเนี่ยที่ Nutcracker เนี่ยเราจะหากันนะครับ มันจะมีอยู่แค่นี้นี่ด้านขวาด้านซ้ายมือนะ ก็คือจะเป็นSmall Toy Medium Toy แล้วก็ Mythic Gift นะครับ 3 อย่างเนี้ยที่เราจะหากัน เพราะว่า 1เนี่ยไอ้ Small Toy กับ Medium Toy เนี่ยเราหากันเยอะใช่ไหมเอาไว้ใช้งานนะครับ แล้วก็ตัว Mythic Gift เนี่ยมันก็ให้ในเรื่องของ Medium Toy ด้วยนะครับ ให้ 2 อันนะ ก็ถือว่าได้ลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณเฮียสกายด้วยนะครับผม นี่นะให้ของยืมมานะครับ ก็ ของที่ต้องใช้เนี่ยก็คือว่าแน่นอนครับก็คือ จะมีตัวที่เป็น Nutcracker นะครับ 1 ตัว คือถ้าใครงบน้อยเนี่ยเราเริ่มแค่ 1 ตัวนะ ตัวที่ต้องใช้เลยคือ 1 ตัวก็คือตัวนี้นะครับ เป็น 60 โล นะ จริงๆต้องเป็น Nightmare นะครับ ถึงจะดีกว่านี้ แต่ว่าเอาจริงแค่นี้ก็ได้นี่เอามาเป็นแบบของเขานะ เขาไม่ทำนะครับ แต่ว่าถ้าปกติเนี่ยแนะนำให้เป็น Nightmare เวล100แต่ไม่ต้อง 60 โลก็ได้ เอาแค่ให้มันตันแค่นั้นพอนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่ากี่โล ถ้าผมมองแล้วอาจจะสัก 50 โลน่าจะได้หรือไม่ก็อาจจะต่ำกว่านั้น แต่ถ้าดูจากในเว็บเนี่ย ถ้าลองใช้เว็บคำนวณดูนะ เดี๋ยวลองใช้เว็บคำนวณแป๊บนึง ถ้าในเว็บที่คำนวณมาเนี่ยนะครับ ประมาณสัก 3 40 50อ่ะ ประมาณ 50 โล 50 โลได้แล้วนะครับ 50 โลก็ตันแล้ว 50 โลนั้นแมวเว็บ100ตันแล้วนะครับ ก็ใช้งานได้เลยนะครับ ไม่มีอะไร แล้วทีนี้ ตัวที่ต้องใช้ตัวต่อไปครับ ก็คือกวางครับ กวาง Moose นี่ 3 ตัวนะครับ 3 ตัวนี้ กวาง Moose 3 ตัว อย่างนี้นะครับ นี่เราจะวางเซตเนี่ยจะมีแค่นี้นะครับ อันนี้สำหรับแบบคนที่มีตังค์นิดนึงนะครับ ก็ใช้ตรงนี้ก็ได้ แต่ถ้าใครไม่มีตังค์ก็ใช้เป็นกวาง Moose ธรรมดาเนี่ย กวางถ้าเป็นกวางไข่ลุงนะครับ มันจะรี 50 นะครับ ก็คือถ้าสมมติตัวเนี้ยมันใช้ skill ไปแล้วใช่ไหม แล้วถ้าสมมุติว่าอีกหนึ่งรอบอะครับ ตอนที่มันจะรีใหม่หนึ่งรอบเนี่ย มันจะทำให้ลด cooldown ไป 50 วิ เท่ากับว่าตัวเนี้ยมันมีอยู่ที่140 วิใช่ไหม แต่ว่ากวางเนี่ยเรามี 3 ตัวนะครับ ตัวละประมาณ 50 วิ เท่ากับ 150 วิ เท่ากับว่าตัวเนี้ยมันจะเป็น no cooldown ไปเลย คือตัวของ Nutcracker เนี่ยจะเป็น no cooldown ไปเลย แต่ Nutcracker เนี่ยเราต้องเตรียมไว้นะครับ ก็คือ coconut นั่นหรือมะพร้าวแหละ มะพร้าวแบบเยอะๆเลยอะ่ะ คือยิ่งเยอะยิ่งดี เพราะว่ากันไว้ก่อน แบบสัก ถ้าเรามีสัก4สัก5เนี่ยก็พอใช้ได้ แต่ว่าให้มีเยอะๆไว้ก่อนสัก10 20ต้น30ต้นก็แล้วแต่แต่มีไว้เยอะๆเลยปลูกไว้ทั่วบ้านเลย นะครับ ก็ดี จะดีกว่านะ แล้วก็สำหรับคนที่งบไม่สูงมากเนี่ย ผมแนะนำว่าอาจจะใช้เป็นกวาง Moose ธรรมดาก็ได้ แต่ว่าต้องใช้ 5 ตัว ซึ่ง 5 ตัวเนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องใช้จริงๆเลยที่จำเป็นจริงๆนะครับ ก็คือว่าตัวนี้ Nutcracker ไข่รุ้งเนี่ยต้องไปหามาให้ได้นะครับ ไม่งั้นจะไม่ได้อันนี้ ถามว่ามันคุ้มไหมในการทำตัวเนี้ย ก็เจ้าตัวคนที่เป็นเจ้าของเนี่ย ตอนเนี้ยได้ medium toy แล้ว 5,000 อันอ่ะ ก็คุ้มอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเนี่ยดูดิ ดูจากที่มันขึ้นนะครับ นี่แค่ตัวเดียวนะ ตัวมันขึ้นเด้ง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 เงี้ย เนี่ยได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยทั้งตลอดเลย ไม่ต้องรอ 15 วง 15 วิอะไรไม่ต้องครับ เนี่ยขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันสามารถปล่อย AFK ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติเรามีเนี่ยกวาง Moose ใช่ไหมกวาง Moose มันก็จะช่วยในการรีด้วย ถ้ามันไม่ bug นะครับ ถ้ามันกินผลไม้ได้ทัน มันไม่ bug เนี่ย นะครับ มันก็จะช่วยรีต้นไม้ให้เราด้วยเห็นไหมเราก็ไม่เหนื่อยขึ้นไปอีกนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยก็มันจะมีการ bug ด้วยนะครับ ไอ้กวาง Moose เนี่ย ถ้าใส่ Nutcracker ลงไปเยอะเนี่ย อย่างเงี้ย bug แล้วนะครับนี่ bug ไปแล้วนะ ก็คือตีซะว่ามันไม่มีประโยชน์เรื่องนี้แล้วกัน แต่ว่าถ้าทำให้มันไม่ bug ได้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่ผมลองทำมาหลายๆรอบก็ bug เหมือนเดิม ไม่ได้มีอะไรที่ ดี <laughs> ขึ้นนะครับ มัน bug เหมือนเดิม ก็ตีซะว่ากวาง Moose เนี่ยไม่ต้องไปสนใจเรื่อง skill ของมันเลยนะครับ ปล่อยผ่านไปได้เลย แต่ว่าเราเน้นที่ว่าNutcracker นะครับ ที่มันใช้เนี่ยมันค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วมันก็ <coughs> ได้ medium กับ small เยอะมาก ประมาณ 2 วิเลื่อมๆ 2-3 วิอ่ะได้ 1 ครั้งนะครับ ก็จะสุ่มว่าจะได้อะไรจากทางด้านซ้ายที่ผมให้ดูนี่แหละนะครับเนี่ยที่ด้านซ้ายที่ผมให้ดูนี่แหละนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าโอเคเลย เซตประมาณนี้ ถ้าค่าใช้จ่ายอ่ะจะอยู่ที่ประมาณสัก ตัวเนี้ยผมตีอยู่ประมาณสัก 6,000 เหรียญแล้วกัน 6,000 โทเค็นนะครับ 6,000 โทเค็นตีไว้กลางๆนะ 6,000 โทเค็นนะครับ รวมทำตัวด้วยอะไรด้วยเนี่ย ถ้าลองซื้อในตลาดจะอยู่ที่มัน 6,000 โทเค็น แล้วก็กวาง Moose เนี่ย ถ้าเราเอากวาง Moose เนี่ยอาจจะแพงนิดนึงนะ ผมจะตีว่าเป็นกวาง Moose ธรรมดาแล้วกัน เพราะเซตเนี่ย มันแพงนะครับ ถ้าเป็นกวาง Moose ธรรมดาที่เป็น 30 เนี่ย ที่มันตันอยู่ที่ 30เนี่ยต้องใช้ 5 ตัวใช่ไหม อาจจะอยู่ที่สัก ตัวหนึ่งผมว่าไม่เกิน 500 โทเค็นนะครับ 500 โทเค็นเราต้องการแค่ 5 ตัว 5 ตัวเท่ากับว่าเราเสียประมาณสัก 2,500 โทเค็น บวกตัวนี้ 6,000 ก็ 8,000 กว่า แค่นี้ครับ แล้วที่เหลือเนี่ยเราก็อาจจะมาเพิ่ม Nutcracker เพิ่มเข้าไปอีกนิดนึง อีกสักตัวหนึ่งก็ได้ ถ้าอยากให้มันเร็วขึ้นเนี่ยเราเพิ่มไปตัวหนึ่ง เราก็รอ อันนี้คือมันต้องรอนะครับ รอในช่วงแรกที่มันจะสตาร์ทเนี่ยนะครับ อันเนี้ยขนาดว่าตัวเดียวนะ ก็ผ่านอันนี้ไปขนาดนี้แล้ว นี่ถ้า2ตัวไม่ต้องสืบมันแป๊บเดียวเร็วมาก ยิ่ง key หลักๆเนี่ยมันอยู่ที่ Nutcracker นะครับ อยู่ที่ Nutcracker เลยว่า มัน2วิกิน1ผล2วิกิน1ผลนะผลมันโตไม่ทันต้องมีต้นเยอะมากๆหรืออีกวิธีหนึ่งก็คือว่า ใช้กบช่วยครับกบ15วิอย่างเงี้ยช่วยนะวางไปให้มันแบบทุกๆ15วิเนี่ยมันก็ลูดต้นมา1ทีใช่ไหมมันก็แต่ว่าแนะนำว่าอย่าใช้กบเขียวนะให้ใช้แต่ถ้ามีกบเขียวก็ใช้กบเขียวแหละแต่ถ้ามีกบฟ้าเน้นใช้กบฟ้าดีกว่านะครับมันจะดีกว่ากบเขียวมันระยะมันค่อนข้างสั้นนะครับอย่างเงี้ยป่ะมันทำงานนะแต่ว่าไม่โดนเพราะมันไกลเกินนะครับหรือไม่ก็ปลูกไว้ใกล้ๆตรงกลางนี้ก็ได้อย่างเงี้ยช่วยได้เหมือนกันระดับหนึ่งนะครับ กบแดงเหรอกบแดงน่าสนใจเหมือนกัน เนี่ยเราก็รอมันก็ลูดต้นเห็นไหมต้นก็โตปึ้งเห็นไหมพอโตปุ๊บขอพวกต้นไม้มันก็เต็มเนี่ยครับ พวก Nutcracker ก็ทำงานเรื่อยๆนี่ขนาดมีตัวเนี้ยตอนเนี้ยคือใช้งานแค่ตัวเดียวนะ หมดต้นแล้วแป๊บเดียวครับผมมีประมาณ3-4ต้นเนี่ยหมดแล้วนะครับ ก็บอกเลยว่า มันใช้เยอะจริงๆนี่แค่แต่แค่ตัวเดียวนะถ้ามี2ตัวแป๊บเดียวหมดนะ บอกเลย ก็ สามารถใช้กบก็ได้ หรือ ถ้าสำหรับผมนะผมคิดว่า ไม่ต้องใช้กบ ใช้เป็น ปลูกเยอะๆเอาปลูกเป็นร้อยๆอ่ะเอาดีกว่ามันผมว่ามันโตทันอ่ะ ปลูกเป็น10 10 20 30ผมว่ามันโตทันอยู่เพราะว่าตัวของ coconut อะครับมันโตทันอยู่แล้วมันโตไวนะครับ coconut เนี่ยรู้สึกว่าเดี๋ยวจะดูในวิกิให้นะว่ามันโตเท่าไหร่นะครับ มีบอกอยู่นะดูในวิกิได้นะครับ เผื่อใครไม่รู้นี่ มันจะโตทุกๆใช่ไหม10ไม่ใช่อันนี้มัน ไหนวะ speed อ่ะไม่มีบอกอ่ะเอาเพิ่งรู้เนี่ย เอ้าจริงๆมันมีบอกไม่ใช่หรอหรือไม่มี จำได้มันมีบอกลืมไปข้ามๆไปนะเหมือนไม่เคยมีบอกนะสงสัยจะไม่มีมั้ง ไปช่างมันเถอะ สวัสดีครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะก็เอาไปปรับใช้กันได้นะครับสำหรับเซตถ้าเซตเนี่ยที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยถ้าลองบวกบวกแล้วเนี่ยสมมติเซตที่เฮียสกายใช้นะครับ บวกบวกแล้วครับจะอยู่ที่ตัวนี้ 6,000 6,000 แล้วตัวเนี้ยผมตีให้ 6,000 ตัวละ 6,000 เลยแล้วกันตัวละ 6,000 นะมันมีอยู่ทั้งหมด5ตัวนะครับก็ 30,000สมมติตีกลมๆให้นะ 30,000 โทเค็นนะครับถ้าคิดเป็น rate ปัจจุบันตอนเนี้ย 30,000 โทเค็นเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ 1,500 นะครับซึ่งมันก็อาจจะแพงเวอร์ไปแหละแต่ว่าเราสามารถลด cost ลงมาได้นะครับก็คือใช้ ตัวของ Nutcracker ไข่ลุงเนี่ยแค่ตัวเดียวพอแล้วก็ใช้เป็นตัวของกวาง Moose ธรรมดาที่มันตันแล้วอะความสามารถตันนะครับอีก5ตัวก็จะช่วยลด ค่าใช้จ่ายลงไปได้เยอะมากๆยิ่งให้เราทำเองก็ยิ่งเสียตังค์น้อยซื้อกวาง Moose ธรรมดานั่งทำเองอะ ได้เหมือนกันนะครับไม่ต้องไปซื้อก็ได้นะครับ ก็ถือว่าดีมากๆโอเคเลยแหละ ถ้า ถ้าพูดถึงว่าให้คะแนนดีกว่าเราไม่ให้คะแนนดีกว่านะเราต้องมีคะแนนด้วย ถ้าความหายากในการหาเนี่ยผมมองว่าไม่ยากครับอันเนี้ยอาจจะอยู่ที่ประมาณสัก ยิ่งคะแนนเยอะคือยิ่งดีนะคือแบบประมาณสัก ความหายากใช่ไหม ประมาณสัก ไม่เท่าไหร่ผมว่าสัก ถ้ามันหายากคือสักมัน4 ถึง 5 5กันกลางๆไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายกลางๆมากๆเพราะว่าตัวมันหาง่ายเกือบทุกตัวถ้าไม่ใช่ไข่ลุงนะ นับว่า นับว่ามันไม่ใช่ไข่ลุงนะครับหาง่ายมาก หาแบบทั่วไปก็มีทำเองก็ได้บางตัวนะครับยกเว้น Nutcracker ตัวเนี้ยที่ไม่สามารถทำเองได้ อาจจะทำเองได้แค่39แล้วค่อยไปจ้างร้านทำเอาก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คุ้มอยู่แล้วก็ ความหลากหลายในการใช้งานเนี่ยก็คือก็เหมือนที่พูดไปว่าตัวเนี้ย Nutcracker มันใช้ได้ใช่ไหมกวางจมูกแดงก็ใช้ได้ตัวอื่นก็อาจจะใช้ได้อีกก็ถือว่า ตอนผมว่าก็กลางๆนะมันใช้ได้แต่ว่ายังคิดไม่ออกอ่ะ เพราะมันใช้ได้แค่ tier ของคริสต์มาสเท่านั้นนะครับ ตัวจำไอเนี้ยตัวกวางอ่ะมันได้แค่ tier ของคริสต์มาสเท่านั้นก็เลย อาจจะจำกัดนิดนึงเพราะกิจมันผ่านไปแล้ว ตัวที่ใช้ได้จริงๆอาจจะมีแค่ตัว2ตัวแค่นั้นแหละไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็พอใช้ได้แล้วกันกลางๆครับแต่ว่าเรื่องความคุ้มค่าที่จ่ายไปเนี่ย ส่วนตัวผมอะมองว่า ถ้าสมมุติว่าเราทำเองทุกอย่างเลยแล้วซื้อแค่ Nutcracker ตัวเดียวเนี่ยเราเสียประมาณสัก300ใช่ไหมประมาณสักตัวสัก300สมมติตุ่มตีกลมๆนะ300เนี่ย ผมว่าก็300แลกกับการที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยอยู่เฉยๆแล้วมันหา medium toy ให้เราเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยลองดูหันมองกลับไปผมพูดแป๊บเดียวเองเนี่ย100กว่าแล้วนะเนี่ย114แล้วนะ medium toy อ่ะ ดู small 150เนี่ยครับแล้วก็ mythic gift เนี่ยอาจจะได้น้อยหน่อย แต่ว่าก็ได้เยอะอ่ะก็ได้เยอะโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยอยู่เฉยๆอ่ะ อยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรเลยได้เป็นร้อยเนี่ย ยิ่งกว่านกดำนะเก่งกว่านกดำเยอะนะเราไม่ต้องเหนื่อยด้วย AFK ยืนเฉยๆชิวๆเนี่ยอันนี้คือมี2ตัวนะครับมันเลยไวเห็นปะ เห็นไหมเกือบจะหมดต้นแล้วเนี่ยแป๊บเดียวจะหมดต้นแล้วเนี่ย ถ้ามีกบ15วิช่วยมันก็สามารถช่วยได้เยอะพอสมควรนะครับอันเนี้ย ถ้าสมมุติว่าเป็นเซตถูกอ่ะ มันต้องใช้บน6ตัวแล้วกันแล้วก็ใช้กบ15วิทั้ง2ตัวอันนี้ก็โอเคนะ AFK ได้ยาวๆเลยหรือว่า15วิตัวเดียวก็ได้แล้วก็ใช้ Nutcracker 2ตัวก็จะทำให้เราได้ เยอะขึ้น หรือว่าถ้าแบบอยากจะลด cost จริงๆเนี่ยมันก็คือ ใช้ Moose 5ตัว Nutcracker 1ตัว ที่เหลือปลูกเอาครับเนี่ยไอเนี่ยไอ coconut เนี่ยปลูกแม่งให้เต็มสวนไปหมดเลยช่วยได้ แล้วค่อยสลับสวนเอาตอนเราจะใช้อย่างอื่นอ่ะ ก็ถือว่าโอเคเหมือนกันผมว่าส่วนใหญ่ก็ปลูกกันอยู่แล้วแหละไอ้มะพร้าวเพราะว่ามันเป็นแบบว่าพืช meta เนาะ tier สูงแล้วเกิดไว โตไวอะไรประมาณเนี้ย ถ้าสำหรับผมว่าไอ้ตัวเนี้ยเซตเนี้ยน่าใช้ มากกว่านกดำถ้าเปรียบเทียบนะ เพราะว่านกดำเนี่ยถ้าเราไม่ได้หาหนมใหญ่ไม่ได้หา Grandmaster อะยังไงเซตนี้ก็น่าใช้กว่า เพราะว่าหนึ่งคือมันให้ medium toy ที่เยอะโคตรๆแบบเยอะแบบไม่ต้องพยายามไม่ต้องทำอะไรอะแต่ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ว่าจะโดน nerf หรือเปล่า เพราะว่าคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้แต่ทำคลิปไปแล้วอาจจะมีรู้อยู่ แต่ก็ไม่แน่ dev ชุดนี้อาจค่อนข้างตึงอยู่ครับ เพราะว่าณปัจจุบันที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ย ตอนนี้ก็โดนกันไปแล้ว เยอะพอสมควร ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของแมวน้ำนะครับ เดี๋ยวจะมาพูดในคลิปถัดไปแล้วกัน เรื่องแมวน้ำแล้วก็ปลาคาร์ฟนะครับที่โดนกันไป แต่ตอนเนี้ยก็คือเอาเรื่องนี้ก่อนนะครับ ก็คือถามว่าดีไหมบอกเลยว่าไม่ได้กูดนะ คะแนนเนี่ยพุ่งสูงปี๊ดเลยอะคุ้มค่าแต่ยังไม่ให้คะแนนใช่ไหม ถ้าบอกว่าคุ้มค่ากับเงินเนี่ยผมว่าประมาณสัก8เลย8เลยคือคุ้มมากอะ สำหรับผมนะที่ต้องการหา medium toy หา small toy อย่างเงี้ยมันถือว่าเยอะมากได้เยอะมากไม่ต้องเราทำสักชั่วโมงหนึ่งก็ได้ไม่ต้องทำเลย เรานั่งใช้ยาวๆเลยสามารถ คือคิดสภาพเรา AFK อ่ะแล้วกด medium toy กดได้ทั้งวันอ่ะ แบบเรามีเป็น100 200อัน5,000อัน10,000อันอ่ะโดยที่ ถ้าเราใช้นกอ่ะเราต้องรออีกนานแค่ไหนกว่าจะได้ของแบบนี้ ก็ถือว่าคุ้มครับถือว่าคุ้มเป็น พืชสามัญประจำสวนถูกแล้วก็อันนี้คืออาจจะเป็นเซตต่อไปตัวเนี้ยอาจจะเป็นเซตสามัญ ประจำแบบที่หาแบบหนมก็ได้สำหรับคนที่ไม่ได้หา หนมใหญ่กับ Grandmaster นะ หนมใหญ่ Grandmaster ไม่ได้หาเนี่ยเซตเนี่ยโคตรดี เพราะ AFK เราแบบยืนเฉยๆแค่ปล่อยตัวเฉยไม่ต้องทำอะไรเลยยืนเฉยๆเนี่ยมันก็ช่วยได้แล้วอ่ะ ช่วยได้เยอะมากแล้วอ่ะถือว่าโอเคนะในสายตาผม เอาประมาณนี้ครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะแค่นี้ละจ้าบ๊ายบายจ้า